สำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมา ขอนำเสนอ หลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติในการขอขยายระยะเวลาเบิกจ่ายงบประมาณปีพุทธศักราช 2567 หนังสือกระทรวงการคลังด่วนที่สุดที่กค 0402.5/ว45 ลงวันที่ 17 มีนาคม 2568 กำหนดให้ขยายเวลาเบิกจ่ายงบประมาณพุทธศักราช 2567 ที่ได้รับอนุมัติให้กันเงินไว้เบิกเหลื่อมปีถึงวันทำการสุดท้ายของเดือนมีนาคม 2568 กรณีมีหนี้ผูกพันทุกรายการไว้ใช้จ่ายได้ถึงวันทำการสุดท้ายของเดือนกันยายน 2568 โดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้ หน่วยงานของรัฐหรือหน่วยงานผู้เบิกแทนเลือก list ใบสั่งซื้อสั่งจ้าง เอกสารสำรองเงินที่ต้องการขอขยายเวลาเบิกจ่ายเงินในระบบ New GFMIS ไทย สถานะเอกสารจะเป็น 22 และแจ้งหน่วยงานต้นสังกัด confirm สถานะเอกสารจะเป็น 32 หากต้องการขอยกเลิกรายการที่ต้นสังกัด confirm ในระบบ New GFMIS ไทยแล้ว ให้แจ้งกรมบัญชีกลางก่อนวันที่ 31 มีนาคม 2568 ดำเนินการขอขยายเวลาเบิกจ่ายให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 31 มีนาคม 2568 หากไม่ดำเนินการภายในระยะเวลาที่กำหนด งบประมาณดังกล่าวต้องถูกพับไปโดยผลของกฎหมาย สำหรับขั้นตอนในการขอขยายเวลาเบิกจ่าย ในระบบ New GFMIS ไทยแบ่งเป็น 2 กรณีมีขั้นตอนดังนี้ กรณีที่ 1 ใบสั่งซื้อสั่งจ้าง เข้าสู่ระบบ New GFMIS ไทยเลือกกล่องระบบบันทึกหน่วยงานภาครัฐ เลือกระบบจัดซื้อจัดจ้าง กระบวนงานขยายเวลาเบิกจ่ายและการเงินไว้เบิกเหลื่อมปีใบสั่งซื้อสั่งจ้าง คำสั่งงานอส01 สังเกตตรงช่องปีงบประมาณ ให้ระบุเป็นปีงบประมาณ 2568 และช่องรอบให้ระบุมีนาคม เสร็จแล้วให้กดปุ่มแสดงรายการ ระบบจะแสดงเลขที่เอกสารใบสั่งซื้อสั่งจ้างขึ้นมา ให้คลิกเลือกหน้าบรรทัดรายการที่ต้องการขอขยาย เสร็จแล้วให้คลิกปุ่มบันทึกรายการ หลังจากนั้นให้ตรวจสอบรายงาน โดยเข้าที่กล่องรายงานหน่วยงานภาครัฐเลือกระบบจัดซื้อจัดจ้าง แล้วเลือกรายงาน PO ขอขยายการเงินเหลื่อมปี ช่องปีงบประมาณระบุ 2568 แล้วคลิกเลือกรายงานใบสั่งซื้อสั่งจ้างที่พัสดุขอขยายเบิกจ่ายรอบมีนาคม แล้วให้คลิกปุ่มแสดงรายงาน สถานะเอกสารจะต้องเป็น 22 แสดงว่าได้ list ใบสั่งซื้อสั่งจ้างเรียบร้อยแล้วให้แจ้งต้นสังกัดดำเนินการ confirm ต่อไป กรณีที่ 2 การขอขยายเวลาเบิกจ่ายเอกสารสำรองเงินประเภทเอกสาร CX CK ให้เลือกระบบบริหารงบประมาณการเงินไว้เบิกเหลื่อมปีขยายเวลาเบิกจ่าย คำสั่งงานสง.
02 ช่องปีงบประมาณระบุ 2568 ช่องรอบให้ระบุมีนาคมเสร็จแล้วให้คลิกปุ่มแสดงรายการ ระบบจะแสดงเอกสารสำรองเงินมาให้ทั้งหมดให้เราคลิกเลือกรายการที่ต้องการขอขยาย แล้วคลิกที่ปุ่มบันทึกรายการ หลังจากนั้นให้ตรวจสอบรายงานการขอขยายเวลาเบิกจ่าย โดยเข้าที่กล่องรายงานหน่วยงานภาครัฐเลือกระบบบริหารงบประมาณ เลือกรายงานแสดงเอกสารสำรองเงินสำหรับส่วนราชการ ระบุปีบัญชี 2568 ระบุรอบเดือนมีนาคมเลือกทุกสถานะ แล้วคลิกปุ่มแสดงรายงาน หากดำเนินการคัดเลือกเอกสารสำรองเงินแล้วสถานะเอกสารจะเป็น 22 อย่าลืมขอให้รีบดำเนินการ list และ confirm ให้แล้วเสร็จภายในวันทำการสุดท้ายของเดือนมีนาคม 2568 หากดำเนินการไม่ทันเงินงบประมาณดังกล่าวจะถูกพับไปโดยผลของกฎหมาย หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่กลุ่มงานระบบการคลังสำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมาตามช่องทางการติดต่อได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ